ผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมเกิร์ลวิชาพัฒน์ในเกมวันพีซเอ้ย ในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ครับก็คือเกม Bleach Bleach Brave Souls อ่ะ เกมใหม่ครับผมเพิ่งเปิดเลยนะ เปิดมาประมาณวันสองวันได้แหละโอเคก็วันนี้ผมจะมาแนะนำโหมดต่างๆในเกม Bleach นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดคลัง ไอ ดี ให้ดูว่า ไอ ดี ของผมเพิ่งเล่นได้สามวันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อันแรกครับเป็น arena ครับผม arena เนี่ยเป็นผมยังปลดล็อกไม่ได้นะก็คือน่าจะเป็นการแข่งขันนี่แหละ ส่วนถ้าเราจะต่อสู้ก็กดอันนี้ครับผม ท้าทายนี่ก็คือการ ตัวแทนโยมทูตครับเป็นการส่ง ตัวแทนตามสายมันครับรับรางวัลก่อนคือผมส่งมาแล้วไง อ่ารับ ก็คือมันจะเป็นสายให้เลือกนะครับแล้วก็ให้เรากดเลือกตามสายมันก็เสร็จ หน่วย หน่วยนี้ก็เป็นการเข้ากิลด์ครับผมเข้าทีมเข้ากลุ่มนะ ก็ คุณจะสร้างกลุ่มก็ได้หรือคุณจะค้นหา ไอ ดี กลุ่มตรงนี้ก็ได้ครับผมแต่ว่า ตัวผมยังไม่มีกลุ่มเลย อันต่อไปครับเป็น quest ครับเป็น quest ประจำวันที่อันนี้เป็น quest ประจำวันที่เราต้องทำนะครับผม เป็น quest ประจำวันนะอันนี้เป็น quest หลักนะครับผมโอเคผมรับก่อน มึบ เกมนี้สนุกครับเป็นเกมแนว turn-based นะ quest หลักเสร็จแล้วโอเคต่อไปจัดทีมรบครับผม จัดแนวรบครับ เราจะจัดแบบรวดเดียวแบบนี้ก็ได้ปึ๊บเลยแล้วมันก็จะนี่เลยนะครับ เอ่อต่อมาเป็นเป้ครับผมก็มาดูของครับว่าเรามีอะไรได้บ้างอันนี้ก็ นี่ ประมาณนี้เลยสามอันยืนยันได้รับของครับ เราได้ห้าสิบอันนี้มา โอเคก็จะเป็นแบบรับของนะนี่เป็นกล่องเป็นอะไรต่างๆนานาครับผม ส่วนพวกนี้ก็เป็นเศษตัวละครที่เราได้มานะ โอเคประมาณนี้เลย ไอเทมประมาณนี้ครับผมวัสดุก็เท่านี้ ส่วนเศษก็ประมาณนี้ใครได้ยินเสียงตดผมบ้าง <laughs> ต่อไปเป็นเรื่องของตัวละครครับผมตัวละครผมก็ยังมีแค่เก้าตัวเองนะแล้วแต่ว่าเกมเนี้ย ไม่ค่อยเกลือนะ เอส เอส อาร์ ออกสองตัวเพิ่งเล่นได้เอ่อสองสามวันหลักๆนี่เองนะ เพิ่งเล่นจริงๆเมื่อวานเนี้ยแต่ว่าสมัครมาสามวันแล้ว ก็ ผมเพิ่งจริงจังกับเกมนี้ซึ่งสนุกมากโอเค เล่นตัวหลักของผมก็เป็นตัวซุยฟงนะครับผมเป็นตัว เอส เอส อาร์ นะ ผมก็อัพถึงประมาณนี้เลย คลิปนี้จะเร็วนิดนึงครับ แล้วก็ต่อไปเป็นทีมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ ร้านค้าครับผมเป็นการซื้อ ไอเทมต่างๆครับประจำวันนะเราสามารถ refresh ได้นะครับผมทั้งหมดห้าครั้งต่อวันนะ นี่เป็นร้านค้าครับผม ต่อไปเป็นอัญเชิญหรือว่าที่เราเรียกรู้จักกันในนามกาชาครับผมก็คืออันนี้จะเป็นกาชาเปิดฟรีครับ เปิดฟรีก็คือเปิดของครับ ฟรีทุก เอ่อเท่าไหร่วะกูไม่รู้ อันนี้เป็นการสุ่มกาชาตัวละครครับ ก็ ตัวอย่างรางวัล ตัวละครที่จะออกก็เป็น เอส เอส อาร์ เอส อาร์ อาร์ นะครับผม แล้วก็เป็นเศษครับผม แต่ว่าตัวละครตัวนี้จะไม่ออก จะได้จากการเติมครั้งแรกครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off เอามาเดี๋ยวดู โอ้โห เป็นเศษครับผม เดี๋ยวสุ่มเป็นแบบลูกแก้วก่อน ปึ๊บเป็น โอ้โห ตัวระดับ R ครับ อันนี้เป็นแบบ เอ่อ อะไร มันคืออะไรนะ กาชาปองเหรอ น่าจะใช่ กาชาปองครับผม ยังแลกเปลี่ยนไม่ได้เลย โอเค เราหมุนกาชาปองก่อนครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไข่ที่ออกออกมาเป็น โอ้โห กาชาปองดีมากเลยอ่ะ คือมันได้แบบนี้เลยอ่ะ โอเค หมุนสิบครั้งจะใช้ครั้งละหกร้อยกว่าเลย โอ้ย เกินไป อันนี้ก็เป็นอัญเชิญเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมอัญเชิญให้ดู อาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ อ่า อันนี้เป็นโซเชียลนะครับผม ก็ให้เราแชร์ไปทาง Facebook ไม่ก็ผูกกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้เป็นคุยกันนะครับผม เราสามารถคุยกันได้ อ่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์ไป ไง แล้วก็จะมีคนตอบเรามา โอเค ช่างมัน อันดับครับผม อันดับเนี่ย เราจะวัดจากพลังลบ ซึ่งคนที่มีพลังลบเป็นโนหนึ่งของเซิร์ฟก็เขามีพลังลบอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่ หน่วย สวินตี้ ที เอช ไทยแลนด์เหรอ เป็นคนไทยเหรอ น่าจะใช่ นะครับ ดูตัวเขาดิ เอส เอส อาร์ สี่ ยู อาร์ สอง โคตรเก่งอ่ะคนเนี้ย อันนี้เป็นตัวละครครับผม คือเราสามารถมารับของตรงนี้ได้ครับ ไม่รู้ว่ารับมา ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงถึงจะได้รับ ผมก็งงๆอยู่ อันนี้เป็นดันเจียนลายหลักครับผม เป็นด่านนะ แล้วเราก็มารับของตรงนี้ได้เหมือนกันครับ นะ รับของเสร็จแล้ว โอเค มาถึงแถบข้างบนกันมั่งครับผม แถบข้างบนอันนี้เลยเป็นเปรียบเทียบพลังรบครับ ก็เป็นแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ผจญภัย อันเนี้ยคือมันจะเป็นการเพิ่มเลเวลของเราที่ง่ายมากครับผมเนี่ย แค่นี้เราก็อัพเป็นเวลยี่สิบห้าอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ผจญภัยรวดเร็วแล้วก็ เออ เสร็จแล้ว ประมาณนี้ บัตรผ่านซีซั่น ก็คือจะเป็นแบบ speed pass คล้ายๆ speed pass ของ เอ่อ เอ่อ Speed Drift อันนี้คือเป็นการเติมได้ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว อันนี้เป็นวงล้อมชิงโชคครับผม วงล้อชิงโชคนะ มา คอยแค่ฟัน โอเคได้น้ำมา up skill อันเนี้ยคือเกมเนี้ยมันดีตรงเนี้ยคือมันสามารถลองเล่น เอส เอส อาร์ ได้ คือถ้าเล่นแล้วถูกใจมึงเติมไปเลย เขากลัวแบบ แบบเราเล่นแล้วไม่ถูกใจไง แล้วเติมไปน่าจะมันจะเสียเปล่า เขาเลยให้เราลองเล่นไปก่อนนะครับผม เผื่อตัวจะไม่เก่งแต่ผมดูรวมๆแล้วผมว่าตีแรงนะ เกมนี้เป็นเกมแนว turn-based นะทุกคน คล้ายๆ One Piece Burning Wheel คลิปที่แล้วเลย โอเค โอ้โห กูปวดขี้ ทุกคนครับ ผมปวดขี้ครับผม ชิบหายแล้วไง โอเค เดี๋ยวผมรีบถ่ายคลิปแล้วก็รีบไปขี้แล้วกัน เวรแล้วกูกดลองใหม่ทำไมวะเนี่ย หยุดชั่วคราว ออก ออกเลย ปวดขี้ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ รวบรวมตัวละคร นี่เป็นการรับของนะ ปวดขี้สัตว์ นี่เป็นกิจกรรมหน้าร้อนครับผม เป็นการรับของวันที่สามนะ โอเค ผม login แค่สองวัน ไม่เป็นไร ศูนย์กิจกรรมครับ เป็นการแบบทำ quest ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเติมครับ อันนี้เป็นเติม อันนี้เติมเหมือนกัน ไม่ อันนี้ใช้เพชรซื้อ อันนี้ครับเป็นรางวัลจากการสุ่มกาชาหรือว่าการอัญเชิญนะครับ ถ้าเราสุ่มครบ สามสิบ ครั้งเราจะได้เศษอันนี้แล้วก็อันนี้ครับผม ก็คือจะเป็น quest ไปเรื่อยๆเลยนะ ต่ำสุดเหรอ สูงสุด มันมีถึงเนี่ยครับผม ก็จะได้หนึ่งแสนอันเลยนะ เอ่อ เติมเงิน เติมครั้งแรกได้ตัวละครเบียคุยะนะครับผม อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ช่างมัน เติมครั้งแรกได้เลยนะ นี่ เป็นแพ็คนะครับผม เป็นแพ็คเติมเหมือนกันนะ เราสามารถลองเล่นได้นะครับ เบียคุยะ แต่ผมยังไม่ลองนะ แพ็คเติมครั้งแรกเนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าเติมกี่บาท เดี๋ยวลองกดไปก่อน เติมครั้งแรกก็ โอ้โห สามพันเลยเหรอ สมมติถ้าเกิดคุณเติมร้อยห้าสิบบาทเนี่ย เออ คุณก็น่าจะได้ เจ้าตัวนี้นะ ไม่รู้ดิ ช่างมัน ช่างมัน ล็อกอินเจ็ดวัน ก็คือวันที่เจ็ดเราจะได้ ฮิสึกายะโทชิโร่ ระดับ เอส เอส อาร์ คือวันที่เจ็ดมึงแจก เอส เอส อาร์ อีกแล้วอะ คือเกมนี้แจกหนักเหมือนกันนะ พูดถึง อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทันช่างมัน น่าจะเป็น quest นะ อันนี้เป็นการบวกเพื่อนครับ อ้า มีคนมาขอบวกเพื่อนยอมรับ เราสามารถมาบวกเพื่อนได้ตรงนี้ โอเค ใครอยากจะบวกเพื่อนกับผมนี่ครับ ชื่อตามนี้เลยก็นุชพัฒน์ เป็นรูปของ ตัวอะไรวะ กูจำชื่อไม่ได้ เออ ไม่ค่อยได้ดูบีด ซาโดะ เป็นตัวที่ออกมาภาคแรกเลย เป็นรูปของซาโดะนะ โอเค ประมาณนี้เลย ก็นุชพัฒน์นะ สกอร์อยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบ หกสิบ นะครับผม ก็ยังไก่กาอาราเร่อยู่เลยนะ โอเค อันนี้เป็น กล่องจดหมายครับ ให้รับของเรารับไปแล้ว อันนี้เป็นฟันเฟืองครับ เป็นเอาไว้ตั้งเสียงสูงเสียงต่ำนะครับผม เนี่ยก็คือแบบ อืม เอาไว้ตั้งนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวระบบการเล่นผมจะมาทำให้คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมกันนะ ไปแล้วจ้า